ลบ
ขอให้ดวงเปิดโชคลาภเปิดชีวิตเปิดขอให้มีโชคมีลาภกลับไปก็ถูกรัฐบาล600,000 กว่า
600,000
แต่ถ้าถูกรางวัลที่1รอบนี้ก็จะร่วมสร้างวิหารพ่อขุนช้างบอกเลย1
โอ้โห จะได้
ล้านบาท
หลวงปู่บอกว่าก่อนไปให้ไปบอกเจ้าเงาะบอกว่าถ้าพี่มีโชคมีลาภพี่จะกลับมาหาอันนี้ใหญ่สุดก็เป็นรางวัลที่4 7 7ใบ
กี่ใบ รางวัลที่4 7ใบ 280,000เกือบ 300,000
ขอให้ขายที่ได้ นานแล้วขายไม่ได้ก็แปลกใจอยู่พอมาที่นี่ทำไมขายง่ายง่าย
จากตัวหนูเองหนูไม่เคยได้โชคได้ลาภอย่างนี้เลยแล้วหนูมาได้ไงหนูก็เลยเชื่อแฟนโทรไปบอกว่าตัวเองถูก3 ตัว
ตรงเลยใช่ไหม
จ้ะ
ว่าแล้วสวัสดีครับคุณแม่สายมูไหมจ๊ะ
โมค่ะ
มาจากไหนครับ
มาแต่สระบุรีค่ะมาครั้งนี้ครั้งที่สองก็มาไหว้พระขอให้ขายที่ได้มีแต่คนมาดูเรื่อยๆขายไม่ได้สักทีพอมานี่กลับไป2 อาทิตย์ก็ขายได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพอมานี่ทำไมเหมือนง่ายขึ้นขอเขาก็เลยขายได้จริงๆ
มูลค่าเท่าไหร่
7 หลักจ้ะ
ก็ถือว่าหลักล้าน
ก็ไม่รู้นะแต่อันนี้ว่าไม่ได้งมงายหรอกเพราะว่ามันนานแล้วขายไม่ได้ก็แปลกใจอยู่พอมาที่นี่ทำไมขายง่ายง่าย
ไล่รับพรประสิทธิเมจากพ่อขุนช้างที่มาเจิมกับหลวงปู่ด้วยไหนโชว์หน่อยจ้ะลายมือนะดวงดีนะเศรษฐีเลยเป็นเศรษฐีสมใจเลยเนี่ย
จ้ะ
เป็นจรรยาบรรณนะฮะของสายมูนะครับถ้าเขาบอกว่าไม่เปิดเผยเราก็ต้องไม่ให้เห็นหน้าตา
มาบูชาไสแล้วก็มาให้หลวงปู่จานมือให้ครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่2หลังจากที่บอกสำลิดผลไปแล้วขอเจ้าเงาะว่าถ้าพี่จะมีโชคลาภที่กลับมาใหม่นะครับสำเร็จแล้วพี่ก็มาตามที่บอกกับเจ้าเงาะไว้เอาน้ำแดงกับยำเงินมาถวายหลวงปู่มีเลขที่จานมือแล้วก็ตรงกับแบงค์อยู่ในไซแล้วก็มาเลขท้าย3ตัวอันนี้ใหญ่สุดก็เป็นรางวัลที่4
เลขที่จานมือ กี่ใบ
7 7ใบก็อยู่ที่ความศรัทธานะครับแล้วผมมีความปิติในบุญที่มากับหลวงปู่แล้วผมได้อะไรสิ่งที่หลวงปู่ได้ให้พรผมไปให้ผมมีธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองหลวงปู่บอกว่าก่อนไปให้ไปบอกเจ้าเงาะบอกว่าถ้าพี่มีโชคมีลาภพี่จะกลับมาหาเจ้าเงาะนะวันนี้ผมก็มาแล้วเดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้เจ้าเงาะ
จ้ะ ครับ อิจฉาไหมล่ะรางวัลที่4 7ใบ 280,000เกือบ 300,000นะถือว่าเป็นความเชื่อนะฮะใครมีบุญสัมพันธ์ดวงสมพงษ์อยากพิสูจน์เรื่องราวแบบนี้มาได้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
แต่มาครั้งที่4กลับไปก็เฮงทุกรอบเขาลงเพจว่าจะเปิดขุมทรัพย์พญาครุฑก็เลยมาขอพรกลับไปก็ถูกรัฐบาล600,000
ขุมทรัพย์
กว่า
600,000เดี๋ยวย้อนไปวันนั้นก่อนวันนั้นก็คือมาทำพิธีบริเวณองค์พญาครุฑปรเมศวรนี้ด้านหน้านี้เลยนะ
ใช่ด้านหน้าเนี้ยด้านนี้เลยไปไหว้ตามจุดจุด1จุด2จุด3แล้วมาไหว้จุดนี้แล้วก็ไปเจอมือขอให้ดวงเปิดโชคลาภเปิดชีวิตเปิดขอให้มีโชคมีลาภจะมาถวายเก้าอี้ก็ไม่ได้เอาเก้าอี้มาแต่ว่าถวายเป็นเงินกับหลวงปู่ไป
จุดนี้ ลบ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะเกิดขึ้นกับตัวเองบ่อยมากเลยนะ
มา4 ครั้งได้ทั้ง4 ครั้งจ้ะ
โอ้
เดี๋ยววันที่3มีนาน่าจะเจอกันไหว้ครูใหญ่พอตอนบ่ายโมงก็จะมีพิธีอาบน้ำมนต์รัตนมาลามีพระเกจิอาจารย์มาหลายองค์ก็เลยว่าจะมา
ไหว้ครู จ้า ครับ อ้อ ครับ ทำไมเรามาที่นี่แล้วพระประสิทธิเมบ่อยครั้งมีเคล็ดในการขอพรยังไง
ก็อยู่ที่ความเชื่อเนาะเราก็มาแล้วได้สมหวังเราก็มาเพราะว่ามาแล้วได้ทุกรอบได้มากได้น้อยแต่ถ้าถูกรางวัลที่1รอบนี้ก็จะร่วมสร้างวิหารพ่อขุนช้างบอกเลย1
โอ้โห จะได้
ล้านบาทสายมูทั้งหลายก็ขอเชิญชวนม
จ้ะ
ไหว้กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดไผ่แขกได้กับหลวงปู่ดุสิตกลับไปแล้วจะเฮงปังทุกคนค่ะ
มาจากไหนจ๊ะ
มาจากเมืองกาญจ้ะมาครั้งที่สองจ้ะครั้งแรกตั้งใจคือนัดกับแฟนไว้ว่าจะมาก็อยากเจอพระอาจารย์แต่หนูไม่ได้เจอไงหนูก็เลยมาไว้ทำบุญเฉยๆก็เลยมาขอพ่อคุณช้างก็กระซิบบอกพ่อคุณช้างถ้าลูกมีโชคมีลาภก็ขอให้ลูกได้ด้วยเถิดกลับไปแล้วก็ได้โชคเลย ยังไม่ทันเลิกงานเลยแฟนโทรไปบอกว่าตัวเองถูก3ตัว
ตรงเลยใช่ไหม
จ้ะ
ว่าแล้ว
ก็เลยต้องมาถ้าเกิดหนูได้หนูจะซื้อเอ็มให้พ่อคุณช้าง
ก็เลยนำมาถวายลังหนึ่ง
จ้ะ
เป็นคนที่เคยมีโชคลาภอะไรทำนองนี้ไหม
หนูต้องทำงานอย่างเดียวอะก็คือไม่ค่อยมีโชค
ไม่มาทางนี้เลย
ใช่แล้วพอหนูมาแล้วหนูปังจริงๆ จากตัวหนูเองหนูไม่เคยได้โชคได้ลาภอย่างนี้เลยแล้วหนูมาได้ไงหนูก็เลยเชื่อหนูอยากกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราได้เป็นศิษย์แล้ว เราหมดหนี้หมดสินแล้ว เราไม่มีภาระอะไรแล้วก็อยากจะมาช่วยวัดมาอะไรสำหรับหนูไม่งมงายไงหนูเชื่อไงหนูถึงต้องกลับมาอีก วันที่หนูมาหนูก็ขนลุกเพราะหนูจับได้ แล้วหนูก็บอกกับแฟนหนูว่าเราต้องกลับมาอีกอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ถ้ามาวันนี้แล้วก็ปังจริงๆจ้ะ
ขอเจริญพรฝากงานบุญใหญ่ไว้สักหนึ่งงาน วันที่ 3 เดือนมีนาคม 2567 ซึ่งเป็นวันเกิดของอาตมาไหว้ครูใหญ่เป็นประจำทุกปีในวันที่ 3 เดือนมีนา แต่ปีนี้ก็เป็นปีพิเศษหน่อยไหว้ครูด้วยอาบน้ำมนต์รัตนมาลาด้วย ปีนี้ในงานไหว้ครูเนี่ยจะมีเกจิอาจารย์ หรือพระเถรานุเถระที่มีความเคารพซึ่งกันและกัน และที่อาตมาให้ความเคารพอีกก็มีมาร่วมงาน จะอาราธนานิมนต์ทุกท่านให้ทำการเสกน้ำมนต์ในวันนั้นทุกองค์เป็นพิธีใหญ่ในวันที่ 3 เดือนมีนาท่านใดจะมาเข้าร่วมพิธีงานไหว้ครูบูชาครูครั้งนี้ก็ขอเชิญเจริญพรแล้วก็มาอาบน้ำมนต์รัตนมาลาด้วยก็ขอเชิญเจริญพร